สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆนะคะ มาฉีดยา กันหนอนชอนใบกันค่ะ นี่นะคะ ปลูกมะนาวสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ เขาจะแตกยอดอ่อนอย่างนี้นะคะ แตกทุกตาเลยนะคะ กิ่งพันธุ์ที่ดีจะแตกทุกตานะคะ นี่ค่ะ แตกทุกช่อเลย ข้อดีของกิ่งมะนาวแบบตอนนะคะ ข้อดีของเขาก็คือเขาสามารถออกลูกได้เลยนะคะ แต่เราจะไม่แนะนำให้ไว้ลูกเลยนะคะ เพราะจะทำให้ต้นลำต้นของเขานะคะ ชะงักในการโตนะคะ เพราะเขาต้องบำรุงทั้งลูกแล้วก็บำรุงทั้งต้น อันนี้นะคะเป็นการแตกยอดยอดอ่อนใหม่นะคะ แล้วเขาก็จะแตกดอกเอ่อออกดอกมาด้วย ในช่วงนี้นะคะ ยอดมันจะอ่อนมาก เราก็จะยังไม่เด็ดนะคะ ต้องรอเขาโตกว่านี้ก่อนแล้วเราค่อยมาเด็ดดอกพวกนี้ออกนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาฉีดยากันค่ะ ช่วงที่เขาออกยอดอ่อนเนี่ย อันตรายที่สุดก็ ก็คือหนอน หนอนชอนใบนะคะ เรียกว่าหนอนชอนใบจะเข้านะคะ เราก็จะทำการฉีดพ่นยา เนื่องจากน้องยังต้นเล็กอยู่นะคะ เราก็จะใช้ป๊อกกี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ฉีด ฉีดจี้ไปที่ยอดอ่อนเขานะคะ เน้นไปที่ยอดอ่อนค่ะ ใบพวกนี้ไม่ต้องเน้นก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เริ่มออก เริ่มแตกยอดมาแล้วค่ะ เป็นไงคะ แตกยอดดีมากเลยค่ะ เราก็จะทำการฉีดนะคะ ฉีดพ่นยาไปที่ยอดอ่อนของเขานะคะ ต้นนี้เล็กมาก ถึงต้นเล็กนะคะ นะคะ ความยาว ความยาวต้นแค่นี้เอง แต่แตกยอดทุกยอดเลยนะคะ ทุกข้อเลย เนี่ยค่ะ เริ่มจากข้อนี้ นี้ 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 เห็นไหมคะ แตกทุกข้อเลย กิ่งพันธุ์ที่ดีนะคะ เมื่อปลูกลงดินนะคะ ต้องแตกยอดนะคะ ต้องมีการเจริญเติบโตนะคะ มันจะมีกิ่งพันธุ์ ที่ลูกค้าบางท่านทักมาสอบถามนะคะ ว่าซื้อกิ่งพันธุ์ มาเหมือนกัน แต่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่โตสักที แต่ก็ไม่ตายนะคะ ต้องบอกก่อนว่า หนึ่งเนี่ยอยู่ที่การบำรุงด้วยนะคะ สองเนี่ยอยู่ที่กิ่งพันธุ์ ถ้ากิ่งพันธุ์ไม่ดีนะคะ การเจริญเติบโตของรากเขาก็จะไม่ไป พอรากเขาไม่ไปเขาก็ไม่มีอาหารกินนะคะ เขาก็จะไม่แตกยอด นี่นะคะ อย่างที่บอกทุกคลิปนะคะ มะนาวชอบดินหลวมๆนะคะ นี่สภาพดินรอบๆของต้นนะคะ เคล็ดลับนะคะ การฉีดยามะนาวนะคะ ที่สำหรับป้องกันโรคและแมลงนะคะ เราไม่ได้เน้นปริมาณของตัวยานะคะ แต่เราเน้นความสม่ำเสมอ สม่ำเสมอในที่นี้คือสม่ำเสมอในการฉีดยานะคะ อย่างเช่น ฉีดทุกๆสามวัน ฉีดทุกๆห้าวัน ฉีดทุกๆอาทิตย์ อันนี้เน้นความสม่ำเสมอนะคะ ตัวยาไม่ต้องเยอะก็ได้ ไม่ต้องเข้มข้นมากก็ได้ แต่ต้อง อพอถึงครบกำหนดรอบฉีดเราต้องฉีดค่ะ มะนาวดูแลไม่ยากค่ะ แต่ก็ไม่ได้ง่าย หากรู้วิธีนะคะ วันนี้ก็เอาทริคดีๆมาฝากทุกท่านนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ส่วนท่านใด สงสัยเรื่องตัวยา แม่ค้าใช้ยาสูตรไหนอะไรบ้าง ทักมาสอบถามได้ค่ะ ทางเพจไม่ได้ห่วงเลยนะคะ ไม่ได้ห่วงวิชาเลยนะคะ เน้นยอดอ่อนเขานะคะ วันนี้ก็มีทริคความรู้มาฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ